สวัสดีครับ วันนี้เราก็เข้าสู่รายการเกียนพัด5บวกนะครับ วันนี้นะครับเรา ก็มาอยู่ที่
โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารนะครับ
นะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่งาน
34 ปี
ราตรีนี้
ที่ม.พ.พ.
ไม่แบ่งกูพูดเลย
นะครับ
ขอโทษ
โอ้อย่าน้อยใจนะครับ
โอ้อย่างนั้นนะตัวเธอ
อันนี้ครับเรา ตอนนี้ครับเราก็มาสู่ตอนดอกจัน
สาม
3นะครับทุกคน
ดอกสาม
ดอกสามครับ
ครับ
ดอกสามครับย้ำ
ดอกทอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
พูดอย่างนี้ดีนะไม่หันไปทางเนี้ย
อะไรครับ ภูเขาก็ อันนี้ครับ อันนี้ครับความเกียร์ของเราจะมาเข้าสู่ตอน3นะครับตอนนี้ก็ ความเกียร์จะเป็นยังไงก็
ไปติดตามชมกันเล
ตามดูเลยครับ
ย ตอนนี้เราก็มาดู
อยู่ที่ซุ้มของน้ำดื่ม
นะคะโดยมีอาจารย์สมปองของเรานะคะทักทายกล้องเลยค่ะ
โอ้ยสปอนเซอร์นะเราต้องปิดก่อนครับเรายังไม่มีสปอนเซอร์นะฮะเราปิดก่อนครับเรายังไม่อยากให้คุณเห็นนะฮะ
เดี๋ยว เรายังไม่มี
เฮ้ยอย่าถ่ายเดี๋ยวอย่าซูมเนี่ยอย่าไม่ดี
เดี๋ยวซูมไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีครับเรายังไม่รายการเรายังไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ
เราจะมาช่วยมาถ่ายรายการ
สุดยอด
นะครับมาช่วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นซุ้มเครื่องดื่ม
นะครับอันนี้ก็การเตรียมงานนะครับของที่นี่นะครับก็
ไว้สำหรับแจกบนโต๊ะ
ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้ว
ยังไม่มีใครมาแล้วค่ะ
ยัง
เรา
มาจากพวกเราแล้วเนี่ย
ใช่แล้วมาก่อน
นี่ครับ คนมาเยอะมากนะครับนี่ก็
มาเยอะมาก
นะฮะพนักงานอะไรเรียบร้อยนะครับก็โอเคพนักงานนะครับเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารขายดอกไม้นะฮะก็
แน่ใจเหรอ
โอเคครับวันนี้ก็ อะไรครับ
โอ้ดิฉันว่านะ
ครับ
เราไปเดินดูทางนู้นกันดีไหม
โอเคครับ เอาละครับวันนี้นะครับก็
เป็นบรรยากาศ
นะครับใส่โอลิมปิกนะครับนี้เราก็ นะครับดูพูดนะครับนะครับ
ไปที่ A05 แล้วก็ B อะไรนะ
ครับผู้นำนะครับผู้นำนะครับผู้นำนะครับก็ผู้นำใครไม่รู้
B อะไรนะ เฮ้ยลืมเอาอันนี้มา
เฮ้ยประวัติถามบอกประวัติเขาเร็ว
นะครับ
นี่คือเด็กชายกวางครับ
ประวัติ นะครับ
ไอ้โก้
เลอะเลย เฮ้ย ไปไหนอะ
อะไรครับเป็นไรมัน
เออว่ะ
เกิดวิปริตแล้วครับผู้
เฮ้ย
ลงผู้เข้าแข่งขันนะครับนะครับ
05 A05 เฮ้ยกูจำได้
เอาละครับ เอาละครับวันนี้ก็มานะครับการวิ่งแข่งนะครับวิ่งมาราธอนระดับ โรงเรียน นะครับหมูเข้าแข่งขันนะครับนะครับเขาไปนู่นแล้วครับ อันนี้นะครับผู้นำนะครับก็คือ ผู้นำมาแล้วครับนี่สองคนนี้ครับผู้นำอยู่นี่สองคนเอาแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้วครับเอาแล้ว ผู้นำระวังครับโอ้ย โอ้ยชนะโอ้โหต้องวัดกันที่ภาพถ่ายนะครับ ผู้ได้รับรางวัลที่2นะคือคุณ
ทัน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 คุณ
อาจารย์
กวางจริง
เข้าวางนี่เอง
พี่ไม่ต้องครับไม่ต้องอยู่เฉยๆครับคนนี่ครับ
มึงโดนติ มีเล่นมือด้วย
ครับครับนี่คือผู้ได้รับรางวัลที่หนึ่งครับคือคุณ
เม้น
เป็นหนึ่ง
นี่
ครับอมร
เหม็นกันทนไม่ได้เลยครับ
ขอแสดงความยินดี
มันสุดีๆครับเพลงชาติเขานะครับครับ
แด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 
เด ครับตอนนี้นะครับ
นี่คือบรรยากาศครับงานราตรีครับราตรี
ก็ นะครับ ครับเห็นไหมครับ
มพ
ป่าครับเดินไปฮะ
เดินเข้าไปเลยครับก่อนว่ามันเลย
ถ่าย ครับ
นี่คือภายในงานนะครับ
ตอนนี้ก็เวลา 6:30 นะครับนาฬิกาแตกก็ไม่ต้องดูฮะ
นี่คือเวทีครับเพิ่งเสร็จฮะ
ครับ คอแสบหมดแล้ว นะ โอเค
นี่คือภายในงานนะครับ
อันนี้ นะครับนี่ก็คือภายในงานนะครับตอนนี้กำลังหลวมตัวอยู่นะ
คนยังมากระปี้กระปอยครับมากันทีละน้อยทีละนิด
ครับ ปอย ภาษาอะไรของคุณนะ
แต่อย่าเพิ่งมากันทีละนิดทีละน้อย
นะครับ
ครูบอกว่านางแบบอยู่ข้างตรงนี้
ครับ
นะครับก็
ก็อัดวิดีโอเหรอ
มืดไหมมืดไหม โอเคไม่มืด
ผมมามืด
มาเลยครับนี่ก็คือคุณคณอก้อนนะครับเพิ่งมา นะครับคุณเอิร์ธโอเค
เขาแม่งอู้งานมาตั้งเขามากัน 4-5 โมง
มั่วกูไม่ใช่คนเหนือกูจะอู้ได้ไง
นะฮะก็
โจ
นะฮะ
โจ
เดิมโอโจ้ด้วย
มันเท่ว่ะ
นะ ครับก็
เอ๊ะ
เดี๋ยวค่อยไปเริ่มงานก่อนแล้วกันเดี๋ยวถึงนั่งโต๊ะแล้วไม่ได้อีกทีครับโอเคครับ
เราให้คนเยอะๆก่อนครับค่อยไปถามโอเคครับ
ถามอะไรอ่ะ
ถาม
หลังจากที่เราวิ่งแข่งกันมาใช่ปะ
ครับ
โอเคเหนื่อยปะเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยว่า
ไม่รู้ไม่ได้วิ่งด้วย
สัมภาษณ์ นะ เอาละครับก็อันนี้ก็เราก็จะมาทานอาหารกันนะครับ นี่ครับเราก็จะมา
เฮ้ยแล้วอาหารน่ะอาหารว่างเหรอ
โอ้ยตบมือเลยโอ้
เออว่ะว่างจริงด้วย
นี่อาหารว่างไม่พอน้ำมันยังว่างเลย
น้ำเปล่าเขาเรียกว่าน้ำเปล่า
รายการอาหารวันนี้มีอะไรบ้าง
ฮะ
รายการวันนี้มีอะไรบ้าง
ยุงผัดเผ็ดจระเม็ดอบขิงนะครับ
อะไรของเขาครับ
ลิงสมองลิงอบไข่
โอ้ครับผม
ถ้ามันมากูไม่กินเลยคนแรกเลย
ไม่เรียบร้อยเลยครับ หล่อจัด
ถุย เฮ้ยหล่อหล่อจริงด้วยหล่อไปหมด
โยเฮ้ยระวังระวังกบเหลาครับ
ทำไมอ่ะ
หล่อเหลาครับ
โอ้โหผมก็ไม่รอเลยมั้ง
มีหล่อลื่นไหมพี่
คุณอยากเห็นไหมว่าโจรใต้มันเป็นยังไง
ฮะ โอ้ยหล่อลื่น
ระวังเข็มมุดครับระวังเข็มมุด
ทำไมอ่ะ
หล่อแหลม โอ้
เฮ้ยพวกเราย้ายที่ นี่คืออาหารว่างครับ
ไม่ว่างแล้วครับ
เอาเลย
คนละโต๊ะกับโต๊ะนี้นี่หว่า
สั่งของมาเยอะแต่กินไม่หมดสักที สั่งของมาเยอะแต่กินไม่หมดสักที หล่อเหลือรับประทาน
โอ้
โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ หล่อไม่เจียมเนื้อเจียมตัว
ตั้งแต่พบเธอวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอต้องเป็นสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย แค่วันพรุ่งนี้ นี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ